รวมเล่าข่าวชาวบ้าน สนับสนุนโดย True Move H 3G Plus และ Wi-Fi เด็ดต่อ กลับเข้าห้องรวมเล่าข่าวสนุกครับได้เวลาของรวมเล่าข่าวชาวบ้านเราจะเดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมครับไปดูพิธีไหว้ครูตำหนักปู่ทวดครับ ลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะครับ เอาดนตรีมาแสดงแล้วก็บางคนก็ไม่ได้นัดหมายกันไว้ว่าใครจะเอาดนตรีวงไหนมาบ้างปรากฏว่า เอามาเยอะมากครับ วงดนตรีเยอะมากแต่ว่าเวทีเล็กนิดเดียวจะทำยังไงครับ โอ้โห แทบจะทะเลาะกันเรื่องเวทีครับเนี่ยครับ หางเครื่องใครขึ้นก่อนก็ได้อยู่บนเวทีครับใครมาที่หลังครับแหมหน้าตามุ้ยเลยครับบอกบุญไม่รับเลยบอกแหมฉันต้องยืนอยู่ข้างล่างมันไม่โก้ว่ากันอย่างนั้นกันแล้วกันครับเนี่ยครับ หน้าตาบึ้งตึงทีเดียวครับ คนเชียร์ก็มาอยากจะมาเต้นหน้าเวทีบ้างหางเครื่องก็มายึดเวทียึดพื้นที่ไปหมดไม่ได้เต้นได้แต่ยืนมองนั่งมองครับหงุดหงิดไปทุกคน ปีหน้านะครับต้องนัดหมายกันให้ดีจัดเวทีให้ใหญ่กว่านี้ครับหางเครื่องจะได้ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ จากนครปฐมจะขึ้นไปสกลนครครับไปดูงานใหญ่ของเทศบาลดงมาไฟครับงานชื่อกินข้าวปุ้นเอาบุญผเวทฟังเทศมหาชาติครับข้าวปุ้นก็คือขนมจีนนะครับ
แต่ละชุมชน
เขาบอกว่าที่นี่ที่ดงมาไฟในขนมจีนอร่อยมากครับ มีสารพัดสีครับ นี่เป็นสีธรรมชาตินะครับไม่ใช่สีผสม
แล้วก็ร่วมมือ
หรือว่าสีวิทยาศาสตร์
ในส่วนของโรงเรียนชุมชนโน้ไฟเจริญศิลป์นะคะท่าน
ดูนะครับ รับประทานข้าวปุ้นขนมจีนนั้นมา
ผู้อำนวยการโรงเรียนชัยวัฒน์วาทาวัฒนี
มีความสุข อย่าว่าแต่คนไทยครับนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวแล้วก็มีความสุขกับข้าวปุ้นเนี่ยครับ นี่ฝรั่งแคนาดานะครับ ชอบมากครับบอกว่าไม่เผ็ดอร่อย นี่ความรู้สึกคล้ายๆกับรับประทานสปาเกตตี้เพราะเส้นก็เหมือนกัน
เดี๋ยวจะครู่ทางท่านประสิ้นแล้วนะคะด้วยความสมบูรณ์นะคะ
คนไทยก็เชียร์ครับเชียร์ฝรั่ง
ในพิธีจะได้
ถ้าดูฝรั่งครับ
นะคะท่านยังมีภารกิจ
ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
นะคะเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 7,500 บาท
ประทับใจครับแม่พูดแล้วหัวเราะแต่ตอนท้ายนี่สดน้ำไปหนึ่งแก้วเต็มๆ เผ็ดนะครับแต่ว่าประทับใจ
นะคะที่จะขึ้นจำนวนเงินทั้งสิ้น 7,500 บาท มีภารกิจอีกหลายที่นะคะ
คราวนี้จะไปอุตรดิตถ์กันบ้างนะครับไปชมความน่ารักของเด็กอนุบาล3ซึ่ง ได้รับประกาศนียบัตรจบแล้วครับนี่ครับรับปั๊บต้องหันไปมองช่างภาพ ภาพนี้สำคัญมากครับอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ยมาดูแล้วมีความสุขแล้วก็คงจะขำไปด้วยครับ ทำเหมือนรับปริญญาทีเดียวครับ และหลังจากรับแล้วคราวนี้ก็มีโขนสิครับ จับตอนหลานหนุมานนะครับออกตามหาเหลนนางสุวรรณมัจฉามาดูครับ โอ้โห หลานหนุมานนั้นเจ้าชู้จริงๆเหมือนกับปู่เลยครับนี่ครับ และปรากฏว่าตามไม่ทันเอาไงดีครับนางเหลนนางสุวรรณรัชฉาหนีไปไกลขอค่าน้ำมันขี่มอเตอร์ไซค์ตามแล้วครับนี่ครับลงมาข้างล่าง พี่ป้าน้าอาครับ ให้ค่ามอเตอร์ไซค์ไปแล้วครับนี่ครับ ต้องไปเติมน้ำมันตามหาเหลนนางสุวรรณวัชฉา หลังจากได้ค่าน้ำมันเป็นที่จุใจแล้วคราวนี้ขึ้นมาต่อแต่ว่ามันร้อนเหลือเกินครับ โอ้โหตีลังกาก็แล้ว พอจบการแสดงปั๊บมีคนมอบช่อดอกไม้แบบฝรั่งบอกไม่ไหวมันร้อนจริงๆครับ หัวโขนเนี่ยครับคุณครูต้องมาเอาพัดลมขนาดใหญ่ครับมาเป่าให้เหงื่อแห้ง หลังจากเหงื่อแห้งเย็นดีแล้วครับคราวนี้ก็กลับขึ้นเวที รับช่อดอกไม้ จากแฟนๆที่เตรียมมาจากบ้านแล้วครับก็คงจะเป็นคุณแม่แหละครับ
ต้องใช้ความ
จากอุตรดิตถ์ครับเราจะไปเมืองสุพรรณนะครับอบจ.สุพรรณบุรีครับนำผู้นำชุมชนแล้วก็สมาชิกอสม.หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านครับ ไปทัศนศึกษา5วัดดังของเมืองสุพรรณ ศึกษาศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมะด้วยครับ แต่ละวัดนั้นก็มีจุดเด่นจุดขายหลายอย่าง และพอมาถึง วัดโพเจริญสิครับ มา มีการแยกคณะกันครับเพราะว่า มีสุภาพสตรีสองท่านครับ ไม่สนใจเครื่องรางของขลังที่คนอื่นเขารับกันนะครับนี่ครับมาสนใจเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่ครับ ต้นตะเคียนใหญ่มากอายุเป็นร้อยปีครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วก็แหมมี ผ้า หลายสีแบบนี้นี่ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ต้องลูบกันหน่อยแล้วครับต้องขัดต้องถู สองคนนำมาก่อนครับ สมาชิกคนอื่นๆมาเห็นเข้ามาก็สนใจเหมือนกันครับ
แม่ขอให้ลูกถูกนะลูกจะซื้อ
ลูบถูถูขัดขัดแล้วครับ
มาใส่ชุดไทย
เห็นเป็นเลขอะไรแล้วแต่สายตา เนี่ยครับพอสองมาแล้ว3 4 5 6มากันเป็นตับทีเดียวครับ ตะเคียนแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆครับอายุเป็นร้อยปี
แม่ขอให้ลูกถูกนะลูกจะซื้อตู้มาถวายหนึ่งหลังเลยมาใส่ชุดไทย
เราจะไปที่ชลบุรีครับไปที่อำเภอศรีราชาครับช่วงใกล้จะ 6:30 แล้วครับเกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก โอ้พอฝนตกหนักแล้วก็ท้องฟ้ามืดครึ้มแบบนี้ ไฟดับครับ โอ้ไฟดับนี่สถานที่ราชการที่ให้บริการประชาชน 24 ชั่วโมงอย่างโรงพักก็เดือดร้อนสิครับนี่ครับ ฝนตกหรือฝนหยุดก็ตามแต่คดีไม่เคยหยุดครับเนี่ยครับบนโรงพักนี่ยังมีคนมาแจ้งความอยู่ตลอดแล้วทำไงครับไฟก็ไม่มี
นี่ไฟดับเหรอครับ
ไฟดับครับไฟดับ
แล้วนี้พวกที่มาแจ้งความทำไงครับ
ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนครับแล้วก็
คนที่มาแจ้งความที่โรงพักต้องให้บริการตำรวจด้วยการ ใช้ไฟจากโทรศัพท์มือถือครับ ส่องสว่างให้กับตำรวจ ลงบันทึกประจำวัน โรงพักไม่เหมือนโรงพยาบาลครับไม่มีไฟฟ้าสำรอง ต่างคนต่างพึ่งพากันนะครับ ต่างคนต่างมีทุกข์
เออ
จากชลบุรีเราจะไปกำแพงเพชรครับไปที่อบต.ลานดอกไม้ครับจัดกีฬาต้านยาเสพติดแล้วก็เพื่อสุขภาพของชุมชนด้วยครับ9หมู่บ้านมาแข่งขันกันครับมีกีฬาหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือการแข่งขันจับหมูครับ แต่ละหมู่บ้านนั้นส่งได้1คนนะครับชาย1หญิง1ประเภทชายก็อายุไม่เกิน60ปีประเภทหญิงอายุไม่เกิน50ปี9หมู่บ้าน9คนครับหมูมี6ตัวจับได้เอาไปเลยกองเชียร์ก็ตั้งหน้าเชียร์กันแล้วครับดูครับ แม่บางคนนี่เร็วมากครับคว้าปุ๊บได้ปั๊บ แต่กติกาบอกว่าใครได้ตัวสุดท้ายครับจะได้รางวัลพิเศษ 1,000 บาท ตัวสุดท้ายจะได้ไปเลยครับและคราวนี้มาถึงประเภทหญิงครับผู้เข้าแข่งขันอายุไม่เกิน40ปี นี่ครับ ตอนหมู6ตัวก็จับง่ายหน่อย เหลือตัวสุดท้ายสิครับจับยากจึงมีรางวัลพิเศษให้เดี๋ยวดูครับว่าใครจะได้ตัวสุดท้าย เอาละครับคว้าได้ รับรางวัล 1,000 บาท ปรากฏว่า พอรับรางวัล 1,000 บาทครับปล่อยหมูหลุด พอหลุดมาได้นี่ไม่ใช่ธรรมดาครับทั้งสติปัญญาและกำลังดูครับล่อหลอกคนให้ มีแอบหลังต้นไม้ด้วยผมไม่ใช่หมูนะครับ ดูครับเอาครับต้อนมา3ลุม คว้าไม่ได้ เอาไงดีครับ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้โหดูครับเหนื่อยครับ รับรางวัลไปแล้วต้องวิ่งจับหมูต่อดูนะครับเหนื่อย2รอบครับ จากเรื่องหมูคราวนี้เป็นเรื่องของคนสวยบ้างครับ เนี่ยครับสงกรานต์คราวนี้ครับมีหลายหน่วยหลายองค์กรเอกชนนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกันต้านภัยไม่ให้คนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต บนถนนหลวงครับ ที่พักริมทางบนถนนมอเตอร์เวย์ไปชลบุรีก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ มีสาวพริตตี้ครับมาแจกเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับไม่ทำให้ง่วงเหงาหาวนอนครับ หนุ่มๆมาก็รับเครื่องดื่มกันไป ผมยิ้มกันไปตามๆกัน และนี่ครับนักท่องเที่ยวอินเดียครับมา สายตานั้น ไม่ได้มองเครื่องดื่มเลยครับมองแต่สาวลูกเดียวครับ ผ่านไปแล้วก็ยัง หันหลังมามอง บางคนนั้น ลงทุนกลับมาถ่ายรูปเลยครับ ส่งท้ายรวมเล่าข่าวชาวบ้านเดินทางไปดูสาวงามที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับนี่เป็นเทศกาลสงกรานต์อีกเหมือนกันนะครับ ประกวดเทพีสงกรานต์พิมายครับ โปรดสังเกตนะครับ สาวที่เดินประกวดคราวนี้ครับเดินช้าเหลือเกินครับเนี่ยครับ เดินก้าวสั้นๆแล้วก็แหมแทบจะย่องเลยครับ ทุกคนเหมือนกันหมดถามว่าทำไม คำตอบก็คือกติกาที่นี่ครับบอกว่าสาวงามทุกคนต้องสวมส้นสูงสูง6 นิ้วครับ โอ้โหแล้วสาวที่ไหนจะคุ้นเคยถ้าหากว่าไม่ใช่สาวเมืองหลวง ดูครับ เดินแบบ หวาดเสียวมากบางคนนั้นกลัวรองเท้าพลิกหรือว่าตกส้นสูงนี่คอหักตายได้เลยครับนี่ ครับ หวาดเสียวครับ นอกจากหวาดเสียวจะมีคนเสียชีวิตแล้วนี่ ดูแล้วนี่สงสัยว่าเที่ยงคืนก็ยังไม่ทราบผลนะครับเพราะเดินกันช้าเหลือเกิน กรรมการก็ลงมติว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนี่ครับมาช่วยกันจูงนางงามกันแล้วกันมันจะได้เร็วขึ้น ว่า ปีหน้าเนี่ยเอาให้มันเตี้ยๆหน่อยนะครับ อันตรายจริงๆ
แบบแผนเป็นรูป
โฆษณาสวยๆเรายังไม่หมดครับชมซะก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามรวมเล่าข่าวหา